ว้าว
เสาให้เสาเด้อ
เราทูนลงบ้านไหม
อาสาวเขาเอาเผาคือหูสี กีกีคือหางนาค อากลากคือหางหงส์ มองมันคดมันงอถุงเงินแลนมาหอยคอยขาสร้างมาแลนมาโฮม
ได้เอาดอกวันนี้
เอาวังกุกไม่ลาย
บ่
เอาวันปลายไม่ยอง เอาวันของเก้าคำ
บ่
เอาวันคำวงคูนเอาหมองซุ่มกินเย็นนี่เนาะ
เออ
จับจังไรให้เพิ่น
ให้เพิ่นมัดก่อน
จากลงเสาเอกเสาโทเสร็จแล้วก็วางคานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คาน ชั้นที่หนึ่งนะจ๊ะชั้นพื้นดินนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คานแบบอลังการอยู่จ้ะ ใหญ่อยู่ ก็โอเคอยู่จ้ะ สำหรับ บริษัท ศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะจ้ะที่สร้างบ้านอีหลาหน่อยนั่นล่ะ นั่นแหละจ้ะ ต่อไปเขาก็เริ่ม เทปูนแล้วจ้ะเทปูนเทปูนชั้นล่าง เราก็เริ่มคาน เทวันเดียวเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สองรถ ซิกแพค ต่อไปก็ขึ้นขึ้นคานชั้นสองจ้ะเพื่อนๆขึ้นคานชั้นสอง คานชั้นสองนี่ <laughs> โหดมากเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเราต้องตักปูนขึ้นมาข้างบนเนาะ ตักปูนขึ้นมาข้างบนสองรถซิกแพค แล้วก็ต้องผสมอีกเพราะว่ามันไม่พอ ทำทั้งวันเลยเพื่อนๆคนทำไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> ช่วงที่รอรถซิกแพคก็ไม่พากันไปกินข้าวแล้วแหละกลัวรถมาเร็วเนาะที่ไหนได้เพื่อนๆจ๋า มามาอีกกันนึงละ ขึ้นไปเทคานละ ใช้เวลานานจ้ะอันนี้เพื่อนๆจ๋า ชมบรรยากาศรอบๆบ้านเราด้วยเพื่อนๆจ้ะ บรรยากาศ ข้างบ้านกันนะจ๊ะ ตามถนน สูงนะเพื่อนๆสูงมาก อากาศดี ถ้าเสร็จเนาะ อันนี้เสร็จแล้วจ้าถอด แกะออกเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยข้างบน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ข้างบนชั้นสองเรา คานทั้งสองข้างล่างข้างบนเสร็จจ้า รอหลังคาจ้า รอช่างหลังคามาจ้า